สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นิ่มยอมรับแล้ว น้องต่ออยู่ในน้ำ หมอหนึ่งเผยแล้ว นิ่มยอมรับเด็กอยู่ในน้ำ จากกรณีหมอหนึ่งซึ่งเป็นหมอดูได้ให้นิ่มนำผ้าขนหนูมาทำพิธี เปิดทางเรียกน้องต่อ กระทั่งผ้าขนหนูไปหยุดอยู่บริเวณปากคลองท่อเชื่อมต่อแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นจุดที่ค้นหาวันนี้ตามที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุด นางสาวนภัสธิดา ยิ้มถนอม หรือหมอหนึ่ง นำนิ่มเข้าไปบริเวณหลังบ้านที่น้องต่อหายตัวไป ซึ่งห่างกันประมาณ ห้าสิบ เมตร เพื่อค้นหาน้องต่อ ซึ่งหมอหนึ่งได้พยายามพูดคุยกับนิ่มก่อนจะค้นหา ซึ่งนิ่มมีการเครียดอย่างเห็นได้ชัด จนหมอหนึ่งได้ดึงตัวเข้ามากอดปลอบใจ หลังจากนั้นหมอหนึ่งและนิ่มได้พากันเดินไปทั่วบริเวณป่าหญ้าและบ้านร้าง แต่ก็ไม่พบเบาะแสน้องต่อแต่อย่างใด โดยหมอหนึ่งเปิดเผยว่าตอนนี้ใช้จิตวิทยาในการพูดคุย ยังไม่ได้ใช้วิธีการทางไสยศาสตร์ สำหรับพิธีโยนผ้าเมื่อคืนนี้ ซึ่งตอนแรกตนเองบอกให้นิ่มนำผ้าของน้องต่อมาทำพิธี แต่ปรากฏว่าวันนี้มาทราบความจริงว่านิ่มโกหก ผ้าขนหนูผืนดังกล่าวไม่ใช่ของน้องต่อ ซึ่งตนเองก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมต้องโกหก ทำให้พิธีดังกล่าวต้องล้มเหลว เพราะพิธีดังกล่าวจะได้ผล นิ่มจะต้องให้ความร่วมมือ ดังนั้นวันนี้จึงพยายามใช้ความใจเย็นพูดคุย ซึ่งตอนที่พูดคุยกัน ตนเองได้จับมือนิ่มไว้ แล้วบอกว่าหากลูกของเธออยู่ตรงนั้น วงเล็บจุดที่โยนผ้า ให้เธอบีบมือเรา นิ่มก็บีบมือแรงมากสามครั้ง จนรู้สึกเจ็บ ตนเองก็บอกนิ่มอีกว่า หากเด็กไม่ได้อยู่ตรงนั้น ให้ปล่อยมือแล้วเดินออกไปได้เลย แต่นิ่มยังกำมืออยู่ ซึ่งจากการสอบถาม นิ่มยืนยันว่าลูกอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร หรือเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ